สวัสดีวันที่ 17 สิงหาคม 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลหวยไทย ลาว และเวียดนามหรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์ สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์ เอาละก่อนที่เราจะไปทำนายผลล่วงหน้าของหวยฮานอยในงวดวันที่ 18 สิงหาคม 2568 เนาะ ก็เราต้องมาตรวจทานการบ้านกันก่อนนะ ผลลัพธ์ที่เราได้ทำนายเอาไว้ล่วงหน้าเนาะ ฝั่งขวามือนี่นะครับ ผมได้ทำนายไว้ล่วงหน้า 1 วันสำหรับหวยฮานอยงวดนี้ก็คือวันที่ 17 สิงหาคมนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือก็คือรางวัลที่มันออกไปแล้วนะเรามาดูเลขรางวัลปกติก่อนเนาะตำฮานอยวันที่ 17 สิงหาคม 2 นี่นะครับตำฮานอยเลขปกติก็มีการคำนวณทั้งแบบแมทริกและ frequency เนาะฝั่งซ้ายมือรางวัลที่ 1 หรือรางวัลปกติเลขที่ออกก็คือ 45023 เรามาดูวิธีการคำนวณของเราที่คำนวณไว้ล่วงหน้าเนาะ 45023 450 45023 ถูก 2 ตัวหน้า <laughs> ไปโดน 2 ตัวหน้านะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ท่านได้ถูกนะ มันไม่มีนัยยะสำคัญนะ 45025 การคำนวณได้แบบแมทริกนี่ก็ถูกอยู่นะ ถูกรับประทาน <laughs> อย่างงี้ไม่อยู่นานดีกว่า ไปดูวิธีการคำนวณในแบบ frequency ดีกว่า 45023ไม่มีเลย ผมดูแล้วไม่มีเลย ลองไปดูวิธีการคำนวณเลขรางวัลพิเศษกันดีกว่านะ ฝั่งซ้ายมือเลขรางวัลพิเศษเลขที่ออกก็คือ 58091 เรามาดูฝั่งขวามือเนาะที่เราได้ทำนายไว้ล่วงหน้า 58091 58091 091การคำนวณในแบบแมทริกนี้ไม่มีถูกเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูวิธีการคำนวณในแบบ frequency เนาะ580อ๋อ85091 85091นะ85091 19 <laughs> ถือว่าตรงไหมครับท่าน ไม่ตรงอะเนาะ แค่สลับกันเนาะ1991 1991 น่าจะดูแล้วมีแค่เลขชุดนี่แหละ ชุดที่ 7 นี่แหละนะ9 1991นี่ส่วนในชุดเลขชุดอื่นนี่ดูแล้วก็แห้วไปเลยเนาะไม่มีตรงเลยนะก็มีแค่ชุดนี้แหละ โอเค สรุปแล้วก็ไม่ถูกอะ <laughs> ไม่ถูกแล้วก็ผ่านดีกว่า ไปดูการคำนวณหวยฮานอยในงวดวันที่ 18 กันดีกว่าเรานะอยู่ไปก็ช้ำใจ อยู่นานไม่ได้ <laughs> ผมเลือกเมนูที่ 3 เพื่อคำนวณผลหวยฮานอยเนาะ ผมไปที่ตารางสรุปผลนะครับ จากการคำนวณนะครับ เรามาดูเลขรางวัลที่ 1 หรือรางวัลปกติกัน ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด และด้วยการคำนวณในแบบฟรีเควนซี่เราก็ได้เลขสีฟ้า 5 หลัก 10 ชุดเช่นกัน ต่อไปเรามาดูรางวัลพิเศษกันนะครับ รางวัลพิเศษ ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว 5 หลักทั้งหมด 10 ชุดตามนี้นะครับ ส่วนวิธีการคำนวณในแบบฟรีเควนซี่เราก็ได้เลขสีฟ้า 5 หลัก 10 ชุดเช่นกัน ตามนี้เลยนะครับ ก็เรียงตั้งแต่เปอร์เซ็นต์สถิติความเป็นไปได้มากที่สุดลงมาหาต่ำที่สุดนะครับ ทั้ง 2 ตารางเลย